องค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาร่วมกับวัดมาตุคุณาราม จัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนรุ่นที่ 4 เฉลิมพระเกียรติ เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2555 ที่วัดมาตุคุณาราม ตำบลกระโสม อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา นายสุรินทร์เพชรสัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานเปิดโครงการ บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนรุ่นที่ 4 เพื่อเฉลิมพระเกียรติประจำปี 2555 โดยมีพระครูรัตนเขตาภิรักษ์ เจ้าคณะอำเภอกิติมศักดิ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยผู้บริหารส่วนท้องถิ่น พ่อแม่ผู้ปกครองของสามเณรและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก นายฉกาจพัฒนกิจวิบูลย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงากล่าวว่า เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระชนมายุครบ 85 พรรษา 5 ธันวาคม 2555 และเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน นับเป็นโอกาสอันดีที่ปวงชนชาวไทยจะได้ร่วมกันเทิดพระเกียรติและแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดี ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดจึงได้สนับสนุนงบประมาณเป็นเงิน 50,000 บาท ให้กับวัดมาตุคุณารามจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมเด็กและเยาวชน ให้ศึกษาเล่าเรียนคำสอนทางพระพุทธศาสนาในระหว่างปิดภาคการศึกษา ปลูกฝังอุปนิสัยอันดีงามแก่เด็กและเยาวชน ให้ห่างไกลจากสิ่งเสพติดให้โทษ และอบายมุขทุกชนิด เรียนรู้หลักธรรมของพระพุทธศาสนา สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ มีเด็กนักเรียนเยาวชนเข้าร่วมบรรพชาทั้งสิ้น 51 คน จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 5-21 เมษายน 2555 รวมระยะเวลา 15 วัน โดยเยาวชนจะได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และฝึกการอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข
ขอให้ลูกนาคทั้งหลายมีชัยชนะในการเข้าบรรพชาอุปสมบท ให้มีชัยชนะเหนือศัตรูหมู่มารทั้งหลายทั้งปวง